นะป๊าป๊ามามันจะปิวแล้ว
เอาหนูก็ไปเก็บสิ
โอ้ป๊าป๊า
อ๋อป้าไม่เอา
หนูจะเก็บนะ
ยืนตรงเลยค่ะ
โอ้ ได้เห็นแหละ นี่ก็คือสีแดงด้วย เออมีดอกไม้ อยากกินจัง
มีอะไรมั่งอะลูก
เด็กยี่กะ
ฮะ
กระจับกระจับกระจับ
ไม่ใช่สติกเกอร์หรอกมันเป็นอะไร อ๋อที่ปิดผม เอามาทำไมที่ปิดผม
เอ้าก็หนูอยากได้อ่ะ เห็นเพื่อนเขา ได้หนูก็อยากได้บ้าง
ผมแกก็ยิ่งไม่มีอยู่
ของหนูมี หาว่าของหนูตัววุ่นวายนะ
ใครวุ่นวายหนูนั่นแหละวุ่นวาย ท่องเป็นไหมสูตรคูณล่ะ
ไม่เป็น
ไหนคุณครูบอกว่าอะไร จะให้เลื่อนชั้นเหรอ
ใช่
โอ้จะได้เลื่อนไหมน่ะการบ้านไม่ทำสักที ฮะ
โอ๊ย ใครจะบอก
แต่อันนี้เขาเล่นยังไงสปริงอ่ะ
กินได้อยู่มันเป็นเหมือนเซฟ
เห็นเพื่อนซื้อก็อยากซื้อตาม
ก็อยาก ซื้อตาม
นี่ แบบนี้ไหม
ก็หนูอยาก
<laughs> นี่อยู่นี่
ใช่อย่างนี้แหละลูก เดี๋ยวค่อยเล่นกินก่อน
เอาตกแล้ว
อาป้าแกะให้หน่อย
ซื้อแต่อันที่แกะกินยากๆเนาะ
ว้า เดี๋ยวโดนนะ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 
แกะยังไงอ่ะ
ดึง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  ดึงยืดยืดได้ด้
แกะยากอ่ะ
วย ยืดได้ด้วยยืดได้ด้วยยืดได้ด้วย ยืดได้ด้วยยืดได้ด้วยยืดได้ด้วย เห็นเพื่อนเขาซื้อได้
กัดฟันแทบหักถึงจะได้กิน ทีหลังก็ซื้ออันที่มันกินง่ายๆหน่อยสิ <laughs> อันนี้เขาเรียกอะไร ช็อกโก้ เหรอ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต คุณมนต์สวัสดีครับ อาม อร่อยไหมคะ
พี่เขาน่าจะเหนื่อยหน้าดู
ฮะ
พี่เขาน่าจะเหนื่อยหน้าดู
เหนื่อยเขาซ้อมกีฬาเนาะ หมดกี่บาทแล้วเนี่ยเลิกเรียนมาเนี่ยฮะ กินแต่ขนมข้าวไป โอเคครับ บ๊ายบาย